สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมผู้จัดการโน้ตนะครับ มีคลิปนะครับการเปิดตัวใหม่ของ New Toyota VOXY แล้วก็ Toyota NOAH นะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ทุกท่านดูพร้อมกับคลิปวิดีโอที่เขาเพิ่งเปิดตัวกันที่ประเทศญี่ปุ่น กับคอนเซปต์ที่เขาแบบเปิดตัวใช้คำพูดว่า Smart and Smile นะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยนะครับ ดูรูปร่างหน้าตานะครับ โอ้โห โฉบเฉี่ยวทันสมัยมากนะครับ นี่เป็นตัว VOXY นะครับเขาเรียกว่ารุ่น Toyota VOXY S-Z 1.8 Hybrid นะครับผม นี่คุณพ่อคะ หนูกำลังจะเปิดประตูนะคะ ระหว่างเปิดประตูนะครับ มีรถจักรยานขี่มานะครับกำลังจะชน มันมีระบบ Blind Spot Monitor แจ้งเตือนนะครับทำให้ประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยหยุดการเปิดแบบกระทันหันนะครับลูกจ้าลงมาได้อย่างปลอดภัย บ๊ายบายค่ะ นี่เป็นไงครับ เป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้ประตูเนี่ยเปิดสไลด์ไปชนกับสิ่งกีดขวางหรืออันตรายที่จะเข้ามานะครับผม ต่อไปนะครับ Next Smart พ่อแม่ลูกช้อปปิ้งกันมา โอ้โห ถือของพลุงพลังนะครับ ไม่มีมือที่จะเปิดประตูได้เลยอ้อแม่โชว์ฝ่าเท้าไร้เงาพัวเข้าไป ประตูเปิดออกมา พร้อมกับนี่นะครับ มีบันไดสเต็ปลึกออกมาให้อีกขั้นหนึ่งนะครับ เรียกว่า Universal Step Up มีกริปมือจับให้ขึ้นลงสะดวกด้วยนะฮะ ลูกขึ้น 1 คน ลูกขึ้น 2 คน สบายมากนี่นะครับ ลูกจ๊ะนั่งสบายไหมจ๊ะดีเลยจ้ะเดี๋ยวพ่อไปเที่ยวทองหล่อก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะรีบกลับมาจ้า ต่อไปคือ Next Comfort นะครับ นี่เป็นการช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับทางผู้โดยสารนะครับ แล้วก็คนขับ นี่พ่อครับหนูอยากไปเตะบอลครับ ไปเลยจ้าเดี๋ยวพ่อพาลงมานะจ๊ะ นี่เบาะเลื่อนนะครับ นี่โอ้โห และมีโต๊ะพับตรงกลางให้ด้วยนะครับ โต๊ะพับตรงกลางนี้วางแก้วกาแฟวางแก้วน้ำดื่มได้ และยังมีจุดเชื่อมต่อนะครับ ให้ชาร์จนะครับ USB ชาร์จแบบนี้นะครับสำหรับมือถืออุปกรณ์แท็บเล็ตของเราบริเวณที่นั่งด้านหลัง อันนี้ไม่ได้บอกว่าคนญี่ปุ่นขาสั้นนะครับ แต่บอกว่าที่นั่งบริเวณตอนหลังเนี่ยสะดวกสบายมีเบาะอุ่นให้ด้วย ยืดขานะครับ แทบจะเอนนอนได้เลยนะครับ คุณแม่หลับสบายทิ้งเมียเราไว้ในรถก่อนแล้วกันเราไปช้อปปิ้งกันเถอะลูกนะครับ หรูหรานะครับมินิแวนที่แบบว่าดูน่ารักดูหรูหราทันสมัยนะครับผม ต่อไปนะครับ Next Parking นี่เป็น option ใหม่สำหรับรุ่นนี้เลยนะครับผมเราสามารถที่จะจอดรถนะครับ ให้มันจอดเองนะครับ หรือเลื่อนรถออกมาจากมุมอับแบบนี้นะครับ ด้วยการใช้การควบคุมใช้มือถือเราเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ นี่โอ้โหเมียตกตะลึงเลยผัววนๆอะไรอยู่เนี่ยนี่วนคลึงนะคลึงนะใช้นิ้วคลึงนะฮะ มี skill ในการคลึงมากเลยนะครับผม นี่รถเลื่อนออกมาเองนะครับ นี่เขาไม่ได้ซ่อนคนขับเอาไว้ในรถนะฮะ นี่มันเลื่อนออกมาเองจริง ๆ นะครับอ๋อคลึงคลึงเป็นไงจ้าที่รัก ฉันสามารถที่จะเลื่อนรถออกมาให้เธอได้อย่างสะดวกสบาย เปิดประตูแล้วนะครับ นี่เมียจ๋าขึ้นรถได้เลย นี่นะครับ เป็น option ใหม่สดๆร้อนๆจากทางประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผม และนี่เป็นอีก option หนึ่งนะครับ คุณผู้หญิงเดินมาบนรถแล้ว อ๋อ เปิดปิดรถนะครับ นี่สั่งล็อกได้เปิดรถได้จากมือถืออีกนะฮะ ใช้มือถือเราเป็นรีโมทแทนได้เลยนะครับ เปิดรถเสร็จปั๊บ รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่า นี่ดูวิสัยทัศน์ภายในรถนะครับ มันกว้างมากนะครับ สะดวกสบายและตัวท็อปรุ่นนี้นะครับ หน้าจอนี่หลังพวงมาลัยเป็น LED และมี Head Up Display นะครับ จอตรงกลางก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือเราได้ด้วยระบบ Apple CarPlay นะฮะ และรุ่นใหม่เห็นมีข่าวว่าจะเชื่อมต่อกับมือถือที่เป็นระบบ Android ได้ด้วยแล้วนะฮะ นี่เสียบจึ๊กเข้าไปนี่เชื่อมต่อ อันนี้เธอขับให้ฉันนั่งหน่อยนะจ๊ะ ฉันจะแชทมือถือไปวางแก้วน้ำได้นะครับผม ซึ่งในข้อมูลสเปคนะครับที่ผู้จัดการโน้ตอ่านมา รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ที่เขาพัฒนาขึ้นเป็น 10 speed แล้วด้วยนะครับผม ให้กำลังแรงม้าเนี่ยประมาณ 170 กว่าแรงนะครับ เดี๋ยวขอเอารถจริง ๆ มาถึงไทยก่อนนะฮะ และประหยัดน้ำมันในเมือง 22 กิโลลิตร นอกเมืองเขาเคลมเอาไว้ว่าได้ถึง 25 กิโลลิตรเลยทีเดียว ต่อไปมาดู next utility นี่นะครับ โอ้โห สั่งเปิดประตูฝาท้ายนะครับ นี่จากปุ่มกดด้านข้างรถนะครับ และป้องกันไม่ให้รถเนี่ยฝาท้ายมันเปิดไปชนกับกำแพงที่อยู่ด้านหลังนะครับ บางทีเราไปห้างและที่จอดด้านหลังนะครับ มันชิดกับกำแพงนะฮะ เปิดแบบ 45 องศาแบบนี้นะครับ โอ้เมียฉันก็ชอบ วันนี้หมดไป 300,000 บัตรเครดิตเบาหวิวไปเลยนะฮะ นี่ครับกดปิดได้ด้วยนะครับ จากปุ่มด้านข้างนะครับ เมื่อก่อนสั่งจากรีโมทแล้วมันเปิดขึ้นแบบเต็มบานขึ้นมาเลยนะฮะอาจจะชนกับกำแพงด้านหลังได้ อันนี้เปิด 45 องศาแบบเฉียงลงแบบนี้ได้นะครับผม สะดวกสบายจริงๆนะครับ Next Style for Next Stage นะครับ Smart and Smile นะครับ กับ New Toyota VOXY นะครับ ซึ่งของทางบริษัท Car Loft Auto Import เรานะครับ จะนำเข้ามานะครับ ให้แฟนๆ รถตู้นะครับ รถตู้หรูนะครับ ภายในช่วงประมาณสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับ ระหว่างนี้จะอัปเดตภาพให้ดูนะครับผม และเตรียมตัวที่จะสั่งจองมาดูรถจริงทดลองขับกับพวกเราได้ที่นี่นะครับผม ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับคลิปของ New Toyota VOXY and NOAH ครับผม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ